ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กันเกม Minecraft แล้วก็ คงรู้แหละว่าคืออะไร <laughs> เลดเลดไงโอ้ยก็มาดิครับก็มาดิครับไม่กลัวครับ เออเออเออขอโทเทมหน่อย ขอบคุณครับ วู ควายยักษ์ ควายยักษ์นี่ นี่นี่ นี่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 อุ้ยแต่มันตีแรงจังเลยควายเล่นนี่ ไอ้เจ้าลาเวนเจอร์ หรือที่อีกชื่อหนึ่งว่าควายยักษ์ก็ได้ แต่มันดูไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ก็เลยเรียกว่าลาเวนเจอร์แหละ อ้าวเลดหายแล้วอ่ะ เกลียดแก โอเคในวันนี้เนี่ยผมเอ่อ จะพูดว่ายังไงดี วันนี้เนี่ย คือผมไม่มีคอนเทนต์อะไรทำก็เลยเอาเอาเอ่อแมป แมปงานที่ผมนั้นเคยไอ ผมนั้นเคยสร้างแล้วก็ดองมันเอาไว้ตั้งนาน แล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็กลับมาแล้ว หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลานาน ก็ก็กลับมาแล้วนะครับผม แล้วก็คนง่ายแล้วก็บางคนคงคิดถึงหรือไม่บางคนก็อาจจะไม่คิดถึงเลย ไม่มีใครคิดถึงผมอยู่แล้วแหละว่าช่องผม ช่องผมมันเล็กขนาดเนี้ย เติบโตเป็นช่องใหญ่จังเลย โอเคสำหรับวันนี้ผม ไม่อยากปิดคลิป คือวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นแมป Axolotl Axolotl War of Axolotl ก็คือสงครามของนอนนั่นเอง ก็สงครามนอนมันจะเป็นยังไงก็ ดูกันนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของแป๊บนึง โอเค สงครามของนอนก็จะมีประมาณนี้ เอ่อ เอ่อผมคิดว่าผมทำแบบ เกมแนวทัวร์แมปในที่ตัวเองเคยสร้างดีไหมเนี่ย โอ้นี่ สงครามนอน เดี๋ยวจะลงไปดูแบบชัดๆดู นี่กำลังสู้อย่างเมามัน และ และ Elder Guardian ก็เยอะมากเลยพอดีว่าผมแอบวาง spawn เอาไว้ใกล้ๆ นี่คือ spawn นอน แล้วก็ Elder Guardian จำนวนมาก เดี๋ยวคลิปมานาน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฐานทัพนอน คือนอนเยอะมาก Elder Guardian ก็เยอะเช่นกัน ก็เออ เออ โอเค อ่าฮะดูเหมือนว่า โอ้ เอาละเฮ้ย นี่ เดี๋ยวคลิปนี้มันก็จะ คงไม่มีอะไรมากหรอกแต่ว่า คิดทำอะไรดี อ๋อ คิดออกละโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย